สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะผมเนี่ยจะเช่นเคยนะวันนี้มาที่ชื่อว่า Pirate King นั่นเอง ก็แบบนี้ผมไปเห็น ยูทูบเบอร์หลายท่านนะไปนั่งเล่นกันนะ นะฮะเลยเห็นเลยมาลองรีวิวกัน นะครับเฮ้ยเจอของด้วยโมกุ ไอ้ผลควันโลเกียปะวะโลเกียแหละ เดี๋ยวนะเขาใช้ได้สองผลวะอ๋อไม่ใช่ดรอปไป บินไม่ได้นี่ ผมบินไม่ได้อะ What the fuck มากด E ไม่บินให้วะ ไม่เป็นไรช่างมันเอาลองเล่นดีกว่ามันเกมนี้ยังไม่บบรับ quest นะ เฮ้ย แหลก ต้องกด shift lock เฮ้ยเวท14เลยเหรอ โอเคเฮ้ยเกมดีแน่นอนอย่างนี้ ต้องเกมดี ฟาร์มง่ายเหมือนกันเนี่ย แต่ว่า skill ผลมัน กูท้อต่อยได้ปะ โอเคมันต่อยเราไม่โดนเราก็ต่อยมัน เฮ้ยโอเค damage แรง ถ้าอย่างนั้นเราไป up combat ดีกว่า โอเคผมรู้ที่เล่นละ up combat เลื่อนไม่ต้องละ อะไรอะดาบวะ มันคืออะไรช่างมันนั่น tower นี่ โอเคมี damage นะฮะ เปี้ยง โอ้ เอาเราเกาะอื่นดีกว่า เปิดกราฟิกสุด เพื่อดูว่าเกาะเฮ้ยเกาะเยอะนะ เกาะเยอะเรื่องนั้นเนี่ย เอาเราดูแต่ละเกาะเลยดีกว่าเพราะว่าผลควันต้องใช้อะบินได้เฉยเลย อันนี้เกาะสองปะ เกาะนี้แหละมั้ง อ๋อกดผิดโทษ เหมือนว่าที่ผมบินไม่ได้เมื่อกี้นะเป็นเพราะค่าผลไม่พอมั้ง เฮ้ยโอเคเวล100ใช้ผลปีศาจทำไม ในเมื่อหมัดเราต่อยดีกว่า แล้วนะเราอัพเข้ามาก่อน โอเค อุ๊ยมันมีฮาคีว่ะ มีฮาคีว่ะ มีฮาคีแล้วไงวะ เก่งจริง มาเปล่า มาเปล่ามีฮาคีแล้วไงวะ เหมือนเวลผมไม่ค่อยขึ้นแล้วอะ หาที่อื่นก่อนนั่น เดี๋ยวเราลองหาที่อื่นกัน นู่นแล้วกัน ไม่รู้ว่าเรามาลองเล่นครั้งแรกเราต้องเล่นให้คุ้ม เพราะเรารู้ว่ามีอะไรมั่ง อันนี้อะไรอะ ทำไมตัวเดียวอะ อะไรมึง ได้เวลไม่ค่อยเยอะฮะ เฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือนเจออะไรบางอย่าง ที่ เอาโทษเพื่อนกดผิด โลเกียมันไม่เป็นไรหรอกมั้งคืออะไรอ่ะ อีตุดหมึกตายไปซะเมื่อกี้เหมือนก็ตายเหมือนกันนะ เหมือนเป็นดาบฉลาม ช่างมันเอาดาบเกาะอื่นดีกว่า อย่าสนใจนะ นี่ไม่เอา อะไรอ่ะ เฮ้ยโอเคฮะได้จุดฟาร์มเวลแล้ว อัพค่าหมัดไป คนอื่นอาจจะให้ผมนะผมใช้ค่าหมัดเอา เก่งมาก นี่เก่งมาก ทำไมกดได้ไม่ได้ ได้เวลน้อยแฮะ ผมชอบเกมนี้มากเลยฮะมันรัดเวลได้ ชอบอย่างเดียวรัดเวลได้ ขาดำใช่หรือไม่ไม่ โอ้ย มีเกาะท้องฟ้าด้วยแต่ขอดูก่อนนี่ก่อน อันนี้มันเวล400นะฮะ มีบอสปะ นี่ไงบอส วัยรุ่นจ้องจะเล่นบอสอย่างเดียว สแมัช บึ้ม โอเคได้เวลมาเอ้ยได้เวลเยอะโอเคเดี๋ยวผมได้จุดฟาร์มเวลละ นี่ผมได้จุดฟาร์มเวลละชิวๆละ ชิวๆละอย่างนี้ก็สบายละ แต่ว่าได้เวลน้อยเหมือนเดิมนะทำไงให้ได้เวลเยอะวะ ผมว่าจะฟาร์มสักนิดหน่อยนะแล้วก็ฟาร์มเวลสุ่มผลนะ รีวิวผลให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะ แล้วค่อยมาอะไรรีวิวผลอีกรอบนะแบบ ทุกผลน่ะ ก็อะไรอะ สวัสดี บิ๊กฟุตเวล750หุย หุยโอเคฮะตัวนี้เลย โอเคผมว่าผมตันละ เชี่ยตีตัวเดียว เวลขึ้นอย่างเยอะ อัพค่าหมัดไป ค่าหมัด max ที่ 2,000 กว่าเหรอ ได้อยู่แหละ อัพค่าเลือดด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าเวลผมเยอะมากฮะ เวลเยอะมากเงินก็โคตรจะเยอะ โอ้ อะไรกัน ทำไมเกมนี้ฟาร์มง่ายอย่างนี้ เกมดีนี่นา โอเคเรียบร้อยติดดิน ขึ้นโอเคตอนนี้เหมือนว่าผมก็มีเงินแบบเยอะมากๆแล้วเราไม่ต้องสนใจเลยละ เลสใครคือเลสอะ คนเหรอหรือบอท อ๋อเลสได้เป็นคนเหรอตายหาไปซะ ตอนนี้เวลขึ้นไม่หยุดเลยฮะตอนนี้ เฮ้ยเหมือนไอ้ตัวนี้มี2ตัวป่ะไททันวิปริต เอาล่ะเราสำรวจแมปก่อนดีกว่านะฮะ หน้าอะไรอิมเพลดาวป่ะ ตอนนี้เวลขึ้นแบบมหาศาลเลยนะไม่ลดละ แจ่มแมว อิมเพลดาว โดฟามิงโก ผีเหรอ รู้จัก ไม่รู้จักบุรุษวันพันละ เชี่ยโอเคประมาณนี้นะฮะไปเราไปลองดูที่อื่นดีกว่า เกาะท้องฟ้ามีอะไรเอ่ย พอแล้ววันนี้เรามาสำรวจให้เต็มที่ฮะ มันลองเล่นครั้งแรกเราต้องสำรวจให้ทุกอย่าง เพื่อที่จะมาอัดครั้งต่อไป Angel เวล650ทำไม โอเค ได้เงินไม่เยอะนะ ได้เงินไม่เยอะนะ อ๋อก็เวลน้อยกว่านี่หว่า ขอขึ้นด้านบนหน่อยละกัน เลเวลก็ โอ้ได้เงินน้อยๆไปดีกว่า เหมือนว่าเกมนี้เหมือนจะผมเคยเห็นนะฮะมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งรีวิวอยู่อะ มันมีไอ้เจ้าเขาเรียกนะ ซันตาคลอสด้วย แบบรู้อยู่ไหนเดี๋ยวไปลองแล้วกัน ซานตาคลอสไว้ซานต้า นั่นมา ไม่ใช่มันก่อนเดี๋ยวผมมา ซานตา อยากตบซานต้า ซานตาคลอส where are you กูจะตบมึงให้หัวทิ่มเลย ไหนวะ หาไม่เจออ่ะนี่อะไรอ่ะ แก๊ปโปะนะฮะ โอ้ซื้อแล้ว แต่ผมดูคลิปมานานนี่หว่า เกาะซานต้าไม่น่ามีแล้วใช่ปะ แย่ว่ะ อุตส่าห์จะมาหาของ ไปชมแมปกันต่อดีกว่านะฮะ หน้าอะไร มันมีแสงมาตรงนู้น คิดว่า มันต้องมีอะไรขายแน่นอน อะไรอะ teleport ได้ What Oh What the hell อันนี้ teleport กลับ ก่ออะไรอะ Why นี่ก่ออะไร ไปนะตอนนี้ผมกำลังงงว่ากูอยู่ที่ไหน มีอะไรโฮโลแกรมกราฟิกระเบิด ซึ่งก็ไม่มีตัวอะไรเลยนะฮะ เหมือนว่าจะเป็นบอสปะ ให้ดาวมีบอสเกิดแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันตายไปแล้ว ใช่ออกไปดีกว่า ไปไอ้ศพเดิน นอนตายอยู่งั้น อุ้ย อ๋อมาได้เรื่อยๆเลยฮะ นี่อะไรอ่ะที่ไหนอ่ะ raid boss ฮะ robot โรเบิร์ต What the hell โอเคฮะเราไม่สามารถสู้มันได้ มีคนใช้คำสั่งอะไรไม่รู้นะ กองอะไรเนี่ยเอาละเราลองสุ่มผลก่อนไปกันดีกว่า ว่าแต่ที่สุ่มผลอยู่ไหนเอ่ย ที่สุ่มผลอยู่ไหนเอ่ย Where are you ที่สุ่มผล ที่สุ่มผลปีศาจ อันนี้ฮานาบ็อกอันนี้เหรอ สุ่มเลยดีกว่า เปาปลาไม่เค็ม epic epic อุ้ยเอ้า epic โอเคเมละ เดี๋ยวเราสุ่มต่ออีกผลขอกินเมละก่อน เสวยเข้าไป เอาล่ะได้โบมูมา ทำไมมันไม่ขึ้นฮะ เหมือนกับการอาการบั๊กนะฮะมันไม่ขึ้นอ่ะว่ามันได้อะไรโบมู ขอลุ้นเลยดิ สีแดง ไม่ โมกุอ๋อผลควันเมนับ uncommon งั้นเหรอ ถึงว่ามันกระจอกจัง ขอ legend สักลูก ไม่ขออะไรมากกว่านี้เลย สวยฮะ epic เมล่าไม่ใช่ epic เหรอ พ่อหนุ่มอ่ะ เก็บซะ คนใจดีเนี่ย เอาล่ะมารีวิว skill ดีกว่านะฮะ skill Z โหนไฟก็เป็นหมัดไฟเหรอ X ล่ะ ไฟ barrage ปืนไฟเหรอ ว้าววัด ได้อยู่ X ไอ skill นี้มัน lag มาก แต่ผมงงว่าอันเนี้ยมันคือ skill ของผลอะไร แม่งสวยดี ต่อไปเป็น fire bomb บึ้ม ระเบิดไฟนั่นนี่ เอาเราลองสัก สุ่มอีกสักสองสามผลเลยดีกว่า นะฮะก่อนจากลากันไปเดี๋ยวคลิปแม่งนาน Legend Legend Epic Legend เปลี่ยนได้ Legend ขอ Legend สักลูกเถอะ หรือผมจะสุ่มหาให้ได้ Legend เลยวะ ตอนนี้ได้ epic แล้วนะ ยามิโอเคนี่แหละ ผลที่เหมาะกับผมสุดๆละ ผลของชายชาตรีอะยามิ หนวดดำใจเกเร เนี่ยดูชุดด้วยฮะแม่งแบบนักกล้ามฟิตๆแต่ดำไม่อ้วนแค่แหละ epic ได้อะไรอีกไหม น้ำแข็งเดี๋ยวเรารีวิวน้ำแข็งก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวรีวิวยามิ น้ำแข็ง skill Z Ice Shot อ๋อ X ล่ะ spear อ๋อเอาเรื่อง C เป็นนกน้ำแข็ง วัด ต้องรอมันเกิดมาใหม่ ส่วน V I 8เฮ้ย I 8ใหญ่ฮะสำหรับหมอกันฟาร์ม ไอ้หนุ่ม ขอโทษ ไม่ตั้งใจให้เจตนา เอาล่ะต่อไปเรารีวิวยามินี่หว่า ได้ common อย่างเงี้ยช่างมัน ยามิ skill V ใช้ไม่ได้ช่างมัน โอ้ skill อะไร อะไรไอ้หนุ่ม Z Dark Smash ความมืด ส่วน X เป็น Dark Pillar นะครับคือ ภูเขาอะ มันจะเหมือนกันทุกอย่างไหมนะ ไอ้หนุ่มเมื่อกี้ทำอะไรกู ไอ้หนุ่ม ส่วน C เป็น Dark Fire บินได้อ๋อมันก็ใช้ยามีเหมือนกัน ไม่พื้นยามีอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มอีกสักรอบ เนี่ยบอกสุ่มไม่กี่รอบสุ่มไปหลายรอบแล้ว epic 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 ไม่ epic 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 เกมนี้ผลแสงไม่อยากลองอยากมีอ่ะ ขอผลแสง ขอผลแสงให้อายเถอะ มองหน้าหาเรื่องอะไรหนุ่ม มันไส้ โอเคได้ผลแสงเลยตามใจปรารถนานึก มึงไอ้หนุ่ม อ่ะสรรหากินอุตส่าห์ให้ไฟไปกินระเบิดเจริญแหละ แล้วทำไมเป็นเรามารีวิวผลแสงนี่หว่าที Z เป็น Z beam นะ Light Beam โอ้ X ล่ะ Bullet เจ๋ง C เป็น Light Kick โอเค Light Kick นี่มีประโยชน์มากสำหรับการฟาร์มแน่นอน ปิ้ว damage อันรุนแรง ปิ้ว ส่วน V ก็บินได้ใช่ คุณพิธาไม่ได้นะฮะสำหรับอันนี้ เดี๋ยวนะผมเลือกสำรวจก่อนหนึ่งอะใช่ปะไอ้ก่อนเนี้ยไปก่อนจากลา ปิดคลิปไปก่อนนู้นแล้วกัน มันก่อนแล้ววะ ไอ้ มันไม่ไปตามทิศทางที่ผมกำหนด ทำไม กันทำไมมึงถึงฝืนโชคชะตาที่ ข้าได้คิดไว้ ปิดไป โอเคถึงแล้วอันนี้ก่อนอะไรเอ่ย แป๊บนะ บาร์กี้ปะบาร์กี้โอเคบาร์กี้ บาร์กี้และจีเขียวไหมวะ อ๋อเวล50นะฮะ อยากจะรู้ว่าเกาะนี้มีอะไรให้ซื้อบ้างไหมเอ่ย ดูแล้วไม่น่าจะมี โอเคฮะเหมือนไม่น่าจะมีอะไรนะเกาะนี้ นะครับเฮ้ยน่าอะไร อ๋อที่ซื้อเปล่า ตอนนี้ใช้ผลแสงเราไม่ต้องกลัว แต่ทำไมผลแสงเอฟเฟกต์มีความมืดผสมด้วยวะ มีน้ำแข็งผสมด้วยโคตรเท่ บอกเลยโคตรเท่ผมกินหลายผลเกินมั้ง โคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ถ้าว่าผมกินไอ้นี่ด้วย ลองดูดิ โอเคเท่กว่าเดิม 300% ก็Pirates King ก็มีมานี้นะครับสำหรับที่ผมมารีวิววันนี้นะ ก็ถ้ามีการอัปเดตอะไรเดี๋ยวเรามารีวิวเกมนี้ให้ละกัน เดี๋ยวมาพวกรีวิวอัปเดตให้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้า bye ทุกคน bye